คุณอิงคะ ช่วงนี้สิ้นเดือนช่วยรีวิวครีมซองงบประหยัดงบน้อยๆ
ครับ
สิ้นเดือนให้หน่อยค่ะ
อันนี้คือเพิ่งไปซื้อมาเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นหมวดกันแดด
โอเค มา เดี๋ยวจะไปแบบมั่วๆเลยแล้วกันนะ นี่เคยใช้หมดยังเนี่ย อันนี้ละกัน Biore Aqua Rich นะครับ ตัว Watery Gel อันนี้ก็คือเป็นตำนานเลยแหละ ซึ่งก็ถึงทุกวันนี้นะ ก็ยังถือว่าเป็นเนื้อที่ทำออกมาได้ดีมากๆ และยังเป็นตัวเต็งตัวแข่งขันได้ดีมากๆในตลาดทุกวันนี้นะครับ เขาจะเด่นตรงที่ว่าใช้เทคโนโลยี Encap สารกันแดดที่เป็นเอกสิทธิ์ของทางบริษัทเขานะครับ ซึ่งถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครสามารถ crack ได้นะครับว่าสูตรเทคโนโลยีนี้มันคืออะไร เนื้อที่ได้เนี่ยอิงว่าซึมเร็วนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะเอาไว้ขนาดนั้น เรื่องค่าการป้องกันเนี่ยก็คือสูงมาก แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยไม่เอะใจเลยกับทาง Biore นะครับ ข้อเสียอย่างเดียวคือน้ำหอมค่อนข้างแรงนิดนึง ต่อไปคือ L'Oreal นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวที่มาแรงมากๆใน สอง ปีที่ผ่านมานี้นะครับ คือสูตรเนี้ยอิงชอบตรงที่ว่าเขาใช้ฟิลเตอร์ตัวที่เป็นเอกสิทธิ์ของทาง L'Oreal เหมือนกัน ซึ่งมันเป็นตัวที่หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยจาก La Roche-Posay นะครับ ตัวตระกูล Mexoryl เอส เอ็กซ์ กับ เอ็กซ์ แอล เนื้อก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ซึมง่ายใช้ดีมาก ค่าการป้องกันคือสูงมากๆเลยนะครับ แต่ข้อเสียอย่างเดียวเช่นกันก็คือน้ำหอมค่อนข้างแรงมาก ใครไม่แพ้ไม่เป็นไรเลยนะครับ แต่ว่าส่วนตัวเองว่าเนื้อเนี่ยทำออกมาได้ดีมาก ต่อไปหรอ มีอะไรอีกอะ Clear Nose วิตัวนี้พูดได้ไหมนะ เอาจริง ตัวนี้ก็เป็นตัวที่อิงพูดมาเสมอว่าทำได้ดีมากนะครับ ทั้งสูตร Face และสูตร Body นะครับ ก็ไปตีความกันเอาเองละกันว่า
ย้ำด้วยนะว่า body
พี่ผิงพี่แนบยังทำคอนเทนต์บอกเองเลยว่าวันนั้นตัว body เขาก็เลิศมากนะครับทุกคน เอาเป็นว่าก็เนื้อดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นฟิลเตอร์ที่ generation เก่านิดนึง ต่างจากตัว body ของเขาที่จะเป็นฟิลเตอร์ generation ใหม่หน่อย เนื้อก็ทำออกมาได้ดีมากซึมเร็วนะครับ แต่ว่าเป็น safe zone สำหรับหลายๆคนได้ เพราะว่าเขาก็ไม่มีน้ำหอมส่วนผสมเรียบง่ายนะครับ ก็เป็นตัวเลือกที่อาจจะเข้าร้านสะดวกซื้อแล้วก็หยิบมาใช้นะครับ สุดท้ายคือ เอ้า เพิ่งรู้นะว่ามิซูมิเขาทำเป็นซองแบบนี้ด้วยนะครับ เป็นกันแดด คือปกติมิซูมิจะมีกันแดดสูตรซองที่ขายแค่ในร้านสะดวกซื้ออย่างเดียวเลย แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาก็ทำตัวสูตรกันแดดปกติของเขามาเป็นแบบซองแล้วเช่นกัน ตัวนี้เป็นสูตรคุมมันนะครับเขาเพิ่ง launch มาเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา อิงว่าเนื้อเขาก็ทำได้ดีเลยนะ ก็เป็นเนื้อโลชั่นที่เกลี่ยง่ายซึมเร็วนะครับ แล้วก็ matte แต่มันไม่ได้ matte เหมือนกับ matte แบบแห้งอะทุกคนมันยัง matte แบบให้ความชุ่มชื้นอยู่ ซึ่งอิงว่าเป็นสิ่งที่โอเคเลยนะสำหรับใครที่ผิวมันแหละ แต่ว่าไม่ได้ต้องการความแห้งตึงของผิวอะจากประสบการณ์กันแดด matte บางตัวโดยเฉพาะที่เป็น mineral ล้วนเนี่ยมันจะแห้งเกินไปนะครับทำให้ถึงแม้ว่าจะมีผิวมันน่ะแต่มันจะรู้สึกแบบมันแต่ขาดน้ำอะนึกออกไหมซึ่งตัวเนี้ยอิงว่าเขาแก้โจทย์ตรงนั้นได้ดีนะครับเคล็ดลับคือสิ่งนี้ราคาต่อปริมาณอะถูกมาก ใครมีงบเท่าไหร่ลองพิมพ์มาบอกในคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวอิงจะลองหาตัวที่คิดว่าเหมาะกับคุณที่สุด อย่างที่บอกเสมอเลยราคาและงบไม่ควรเป็นอุปสรรคในการเข้าถึง skincare ที่ดีและเข้ากับคุณนะครับ